หนูจะเป็นเด็กดีหนูจะเป็น หนูจะเป็นความหวังของแม่ต่อไป
แต่อะไรก็น่า มองขึ้นทั้งหมดตรง
วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอ และฉัน พบกันสวัสดี
กับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงวัยเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนะครับ คือต้องการให้ผู้สูงวัยนั้นได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็มีจิตใจที่เบิกบานสามอคืออาหาร อาหารต้องให้ครบห้าหมู่หรือมีประโยชน์สองออกกำลังกายสามและก็อารมณ์อารมณ์แจ่มใสนะครับจึงได้คิดโครงการนี้ขึ้นแล้วก็สองสอก็คือการงดเสพกับการงดการสูบนะครับ เพราะว่าผู้สูงวัยของเรานี้ถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรก็อยู่บ้านของเหงาๆก็เลยคิดว่าทำยังไงผู้สูงวัยเราถึงจะมีกิจกรรมมาร่วมกันเพราะว่าการตั้งโรงเรียนผู้สูงวัยนี้ไม่เน้นไม่เน้นเรื่องการวิชาการนะครับเน้นเรื่องกิจกรรม
มือขวาใจเขารักกัน ใช้ออกกำลังจับมือจับมือ